แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 6 รอง 2 ครับผมตัวเน้น 62 กับ 28 นะครับ เด่น 6 รอง 2 เน้น 62 กับ 28 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 20 ครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 6 ครับผม เด่น 6 รองเป็น 2 นะครับ เด่น 6 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 6 6 2 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้ครับผม 6 2 8 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา662ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็628ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น6รอง2นะครับผมเด่น6รอง2เด่น3ตัว662ครับผมแล้วก็รอง3ตัว628นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้62ครับผม62ครับผม62เราก็จะแปลงเป็น66ด้วยนะครับผม แล้วก็68ครับผม ส่วน2ตัวรองก็จะเหลือ28นะครับผม2ตัวรองก็จะเหลือ28ครับ เพราะว่า62ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็68ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม2ตัวรองก็จะเหลือแค่28นะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ก็จะเป็นตัวกันตัวแปลงนะครับผมเป็น88ครับแปลงมาจาก28นะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 6 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัว 662 รอง 3 ตัว 628 ครับผม เด่น 6 รอง 2 นะครับเด่น 3 ตัว 662 รอง 3 ตัว 628 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม62 66 68 รอง 2 ตัว 28 ตัวกันเป็น 88 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับ62 66 68 รอง 2 ตัว 28 ตัวกันเป็น 88 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 6 รอง 2 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 6 รอง 2 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่62ครับผม62กับ28นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่62กับ28ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ